กินนำกันเด้อขออนุญาตใส่มือแล้วบัดนี้
แคบหมูนำพี่น้องเอ้ย ใส่มือหยุ่มมาได้พี่น้องโอ้เส้นใหญ่พี่น้องเอ้ย
ภาษากลางหยุ่ม สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนมื้อนี้ก็มากับพ่อครัวคือเก่าพี่น้อง
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็ตามอีกแล้วพี่น้องตำหอยแครงใส่ขนมจีนพี่น้อง มีแคบหมู
มีแต่ตำกับตำพี่น้อง
มีผักก็มาเป็นสวนคือเก่าพี่น้องมะเขือนำพี่น้องเอ้าพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็น จากหลังเป็นดอกไม้งามนะพี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลพี่น้องเอ้าลงมือแขกรับเชิญกันมาแล้ว
แขกรับเชิญนะกินน้ำ
แขกบ่ได้รับเชิญแขกบ่ได้รับเชิญกันมาแล้วมากินนำกันนะพี่น้องเด้อ
<laughs> มาพี่น้องมากินนำกันเด้อขออนุญาตใส่มือแล้วบัดนี้
แคบหมูนำพี่น้องเอ้ย ใส่มือหยุ่มมาได้พี่น้องโอ้เส้นใหญ่พี่น้องเอ้ย
ภาษากลางหยุ่ม
อืม
แบบคือเก่า
ของแพงของใหญ่พี่น้องเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ เลิกการเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ มันจะแซ่บพี่น้อง
แซ่บแต่บ่ยัง
ตำบ่ค่อยเบื่อพี่น้องกินมื้ออยากแซ่บมื้อ
หอยโคตรหอมเลยอะ อืม แซ่บเนาะ ผักกาดกรอบเนาะ
ประกาศกรอบ สมชื่ออยู่
บวงกับเลยอาม่า ສຽງດັງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີພີ່ນ້ອງ.
ແຄບໝູກອບໆ ໄປເນາະ.
ເຈົ້າປະຈຳເຮົາ. ແຊບແລ້ວພໍ່ໃຫຍ່. ໂອເຄ ເຮົາກໍມາຕຳເນາະ ຫອຍແຄງ.
ຫອຍແຄງໂລໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຳໃຫ້ມັນປາຮ້າເຜັດໆ.
ບອກບໍ່ໄດ້ມາກເນາະ.
ໃສ່ມືລະແຊບນະພີ່ນ້ອງ ລອງມາກິນ ກິນ ກິນເນາະ.
ເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນກໍງາມໆເນາະ.
หอยแครงมาโลนึงพี่น้อง
เสียงนกฮ้อง
แมลงวันก็หลายพี่น้องค่ำนะ
บ่หลับบ่นอน
ตัวใหญ่ไง
นึกว่าแมลงวันเลย <laughs> ว่าเจ้าของเนี่ย อืม เป็นยังไงผักกาดกรอบ
กรอบครับ
อ๋อสด บ่ได้เอามาบ่วงพี่น้อง ส่งก็ไม่มี
เผ็ดแล้วพี่น้องมา
เหลือแต่เส้นมันขาดแล้ว
เผ็ดพี่น้องเว้ย
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เดี๋ยวตำพริก
โอ้ยเผ็ดพี่น้องยังเส้นมันขาดนิดหน่อยยังเหลืออยู่พี่น้อง บ่หลายดอก เอ้า คลิปนี้กะหมดพี่น้อง ผักกะหมดคือเก่าพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องกินไปแซ่บไปในชาแนล ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
กดกระดิ่งปิ๊งๆ ด้วยนะคะพี่น้อง
เอ้า กราบสวัสดี สบายดี